สวัสดีครับพบกับอั้มรถบ้าน168อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับ Honda Jazz GE นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็น Jazz GE ปี 2009 สีขาวสวยมากๆเลยพี่ๆ ผมบอกเลยคันนี้จะได้เป็นตัวชุดสเกิร์ตไปรอบคันนะครับนะสีสันสวยงามภาษีปี 69 พี่มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็น TC 005 นะลายเขาสวยมากๆ และที่สำคัญคันนี้ได้เป็นดิสเบรก4ล้อครับพี่ ยางดีสโตนใช้กันอีกยาวๆนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคัน ทรงสวยๆแบบนี้พี่นะ มีชุดสเกิร์ตแล้วมีอะไรนะครับ ต้องมีสปอยเลอร์หลัง นะครับแจ๊สเนี่ยจะเป็นรถแฮชแบ็กเป็น 5 ประตูนะครับ ห้องเก็บสัมภาระเขาจะกว้างมากๆ คันนี้พิเศษได้ถาดท้ายไปด้วยเบาะหลังเขาพับได้นะพี่นะเดี๋ยวพี่ดูเลยนะครับ ผมพับเบาะให้ดูนะครับเบาะเขาจะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต่อันนี้พับเบาะให้ดูสำหรับใครที่นะครับหารถแฮชแบ็กไปใช้งานมันอเนกประสงค์พี่นะครับบรรทุกคนโดยสารคนก็ได้หรือว่าจะเก็บสัมภาระท้ายรถได้หมดเลยนะครับ นะคันนี้บอกเลยเดี๋ยวผมแจ้งราคาท้ายคลิปนะครับ พี่มาดูกันนะครับเบาะภายในนะครับ เดิมๆเลยเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ เราได้มีการทำการสปานะครับทำการสปาซักเบาะซักพรมให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะพี่นะ มีเซ็นทรัลล็อกให้ด้วยกระจกไฟฟ้า4บานนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ สวยๆเลยจ้ะพี่ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็นะครับแจ๊สเนี่ยเป็นเครื่อง1,500ค่อนข้างประหยัดน้ำมันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ แจ้งราคากันคันนี้ใครสนใจเอาไป 135,000 บาทนะครับ ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวนะพี่นะ ผมรับซื้อรถด้วยนะครับ ใครอยากจะขายรถทักมาขายได้เลยนะครับ @aum168 นะครับ หรือโทร 099-342-9144 ครับพี่จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ร้านอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ รถสวยราคาเริ่มต้นแค่แสนกว่าบาท พี่ทักเข้ามาได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ